ตัวแคนดี้เองเนี่ยเป็นคนที่ผิวหน้ามันมาก แล้วก็มีสิวรักษามาเยอะมาก เป็นสิวเรื้อรังมาตลอดไม่หายนะคะ วันหนึ่งเนี่ยก็มีโอกาสได้เจอกับรุ่นน้องคนหนึ่งนะคะ น้องเขาก็เลยแนะนำมานะคะว่าให้ไปรักษาที่จันทร์สว่าง สวัสดีค่ะ ชื่อแคนดี้เกษราพรลาพินีนะคะ อายุ 34 ปี รักษาหน้าที่ศูนย์ความงามจันทร์สว่างนะคะ บายคุณตุ๊กสาขาเขต8หาดใหญ่ ก็คือจะเล่าก่อนว่าตัวแคนดี้เองเนี่ยเป็นคนที่ผิวหน้ามันมาก แล้วก็มีสิวนะคะ เป็นสิวเรื้อรังมาตลอดไม่หายนะคะ รักษามาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นครีม counter brand ก็ใช้มาแล้ว ครีมตามอินเทอร์เน็ตอะไรก็ใช้มาหมดแล้วก็ไม่หายนะคะ วันหนึ่งเนี่ยก็มีโอกาสได้เจอกับรุ่นน้องคนหนึ่งนะคะ แต่ก่อนเนี่ยหน้าเขาเป็นสิว เราก็เลยแบบถามเขาว่าทำไมตอนนี้หน้าเขาหายไม่มีสิวหน้าใสมาก น้องเขาก็เลยแนะนำมานะคะว่าให้ไปรักษาที่จันทร์สว่างสาขาเขต8นะคะ เราก็เลยลองเข้าไปปรึกษาดู ตอนแรกกะว่าจะเข้าไปปรึกษาดูก่อนนะคะ ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะรักษาหรือว่าอะไร แต่ว่าพอคุยไปคุยมาเนี่ยคุณตุ๊กเขาให้คำแนะนำโอเคเลยค่ะ เราก็เลยอ่ะเอาก็เอาวะ ลองดูทดลองรักษาดูนะคะ ระยะเวลาการรักษานะคะที่ได้รักษามาก็จะอยู่ที่ประมาณ 6 เดือนนะคะ ก็คือตอนนี้หน้าหายเป็นปกติแล้วนะคะ ไม่มีไม่มันไม่อะไรสิวก็ไม่ขึ้นนะคะ เป็นที่น่าพอใจมาก ส่วนผลิตภัณฑ์ที่ใช้ก็จะมีพวกสบู่คลีนซิ่งนะคะ โฟมล้างหน้า โฟมมูส โคลนเขียว คิวเทน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตัวลอกหน้า ซึ่งจำชื่อไม่ได้ สุดท้ายนี้นะคะก็ขอฝากนะคะสำหรับคนที่เป็นสิว ไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝ้ากระนะคะ จุดด่างดำอะไรก็แล้วแต่ คือลองเปิดใจรักษากับจันทร์สว่างดูนะคะ ครีมเขาคุณภาพจริงๆ รับรองว่าคุณหายแน่นอนนะคะ ขอบคุณค่ะ